สวัสดีทุกท่านกันด้วยแล้วกันนะครับ โอเค วันนี้ผมจะมาโชว์ map ที่ผมได้สร้างมาเป็น map ที่ผมได้สร้างบ้านขึ้นมาแต่บ้าน ปรากฏว่าสร้างไม่เสร็จนะ เดี๋ยวผมให้ดูนะ บ้านอย่างกลากอะทุกคนพูดจริง บ้านกลากมาก กลากจริงๆ <laughs> สร้างได้แค่นี้อันนี้คือห้องอาบน้ำไม่มีน้ำลืมใส่ เอาน้ำแป๊บ นี่น้ำโอเค เดี๋ยวผมใส่เลย โอเคนะ ทุกคน นี่คือประตูหลังบ้าน ไม่มีอะไรหรอก แค่อยากมาโชว์เฉยนี่คือโครงบ้านก็จะนี่คือไฟนะ ทำได้แค่นี้แหละ ยากอะบ้านใหญ่ขนาดนี้จะไปสร้างได้ไงโหมดครีเอทีฟนะทุกคน นี่โหมดครีเอทีฟนะ อันนี้บ้านสองชั้นนะ ยังสร้างไม่ได้อะทุกคน ครีเอทีฟ มันได้ทางขึ้น บ้าน เดี๋ยว อือฮึ
มาคุณนายเอาออมมานั่งกินของไอ้ออมที่มีชะอมของไทยไม่มีชะอม
ปลานิล
บอกแล้วคุณนายที่นี่ปลาอย่างเดียวของออมมีชะอมอ่ะ ถ้าจะเอาชะอมก็มาคุณนายอ่ะ
หนูไม่เอา ของออมมีชะอมกับปลาประตูดิ นี่ทุกคน เมื่อกี้ผมไปเอาข้าวเฉยๆนะ โอเค ผมอาจจะต่อเร็วหน่อยนะ นะ เอ้า ผิด โอเคนะทุกคน นี่ ผมทำบันไดนะ ผมแค่มาทำบันได คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะ เพราะว่าผมสร้างไม่เสร็จนะ